จากการเข้าตรวจสอบพื้นที่วันนี้ได้ผลเป็นอย่างไรบ้างครับ
นะครับ ก็เหตุเมื่อคืนนะฮะเมื่อคืนที่31ประมาณที่2นะครับรับแจ้งว่าได้เกิด เพลิงไหม้ตรง ร้านอาหารนะครับร้านดังช็อกโกแลตวิลล์นะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่านะครับก็ทาง สถานีดับเพลิงบางชันนะครับ พร้อมก็ส่วนของเขตด้วยก็ร่วมกันดับเพลิงนะครับ ซึ่งก็ไม่ปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิต หรือได้รับบาดเจ็บ
ครับ
นะครับซึ่งเช้าวันนี้ซึ่งตอนช่วงเช้าเนี่ยหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งเขตเองก็ดีนะครับทางสน.บึงกุ่ม
ครับ
นะครับ สน.บึงกุ่มแล้วก็ทาง พิสูจน์หลักฐานนะครับก็ร่วมกันมาตรวจสอบนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ย จากการตรวจสอบโครงสร้างเนี่ย ก็ ลักษณะของที่เนี่ยเป็นกลุ่มอาคารนะครับเป็นหลังๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นอาคาร2ชั้นกสลนะครับ จุดที่เกิดเหตุเนี่ยก็เป็นอาคาร2ชั้นนะครับข้างล่างก็เป็นที่เก็บของเกี่ยวกับอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องแต่งกายพวกคอสเพลย์พวกนี้นะฮะ ข้างล่างก็เป็นครัวบางส่วนนะครับซึ่ง จากการตรวจสอบเนี่ย โครงสร้างเหล็กข้างบนก็ค่อนข้างจะเสียหายเยอะ นะครับเสียหายเยอะนะครับซึ่งในส่วน
อืม
จากการตรวจสอบเนี่ยก็ ให้ทาง ผู้ประกอบการเนี่ยนะฮะได้รื้อถอนในส่วนที่เป็นอันตรายนะครับ
ครับ
อันตราย นะครับแล้วก็เขตก็ได้ระงับ ได้ ส่วนที่เกิด เหตุบางส่วนนะครับอาคารบางส่วน
อืม
นะครับที่ไฟไหม้ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ให้ผู้ประกอบการเนี่ย เรียกว่าทำการตรวจสอบแล้วก็ ขอแก้ไขอาคารนะครับโดยสาระสำคัญคือต้องให้ วิศวกรเนี่ยมาตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรง
ครับ ถึงขั้นต้องรื้อถอนโครงสร้างเดิมไหมฮะ
ตรงนี้ยัง
การเสียหาย
ไม่ถึงขนาดนั้นต้องรอให้ทาง
ครับ
วิศวกรนะครับมาตรวจสอบก่อน
ครับ
อาจจะใช้ได้ก็ได้นะครับเพราะขณะนี้ มันเป็นมองจากภายนอกเนี่ยยังบอกพิสูจน์อะไรไม่ได้มาก
อ๋อ
ก็พื้นที่ที่เกิดเหตุพื้นที่ติดต่อกันเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับโครงสร้างหรือว่าตัวอาคารของข้างๆไหมครับ
จากตรวจสอบเบื้องต้นนะฮะตรงส่วนที่เป็น2ชั้นเนี่ยข้างบนเนี่ย ตรงที่เป็นหลังคานะครับก็เสียหายค่อนข้างเยอะ นะครับแต่ในส่วนครัวในบางส่วน
อืม
มีผลกระทบแค่บางส่วนนะครับจากการตรวจสอบด้วยสายตาเบื้องต้นเนี่ย ยังไม่ค่อยเห็นรอยร้าว หรือรอยที่มันจะเกิด ความวิบัตินะครับ
ครับ
นี่เบื้องต้นนะฮะ
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องให้วิศวกรมาตรวจสอบ ให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งตามหลักวิศวกรรมนะครับ
ในช่วงเวลานี้ ยังทางช็อกโกแลตวิลล์ยังคงเปิดให้บริการได้ไหมครับ
ถ้าดูจากสภาพของประกอบกิจการเนี่ยมันเป็นอาคารกลุ่มอาคารนะครับ
ครับ
ในส่วนที่ยังไม่ได้เกิดเหตุเนี่ยก็สามารถจะใช้อาคารได้
ครับ
เพียงแต่เน้นย้ำว่าในตรงส่วนที่เกิดเหตุเนี่ย บริเวณตรงนั้นเนี่ยก็ต้องปิดล้อมนะครับ
รัศมีรัศมีความต้องปิดล้อมนี่
ปิดล้อมให้ชัดเจน ตัวนี้เราในหลักการไม่ได้มีระยะที่แน่นอนเพียงแต่ว่าขอให้การขอบเขตเนี่ยให้ตามสภาพนะครับให้มีความปลอดภัย
อ่า ปลอดภัยกับผู้มาใช้บริการ
เท่านั้นเอง ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
ตัวจุดเกิดเหตุเองเนี่ยเราตอนนี้เราเลย
สอบถามกับทางพิสูจน์หลักฐานนะครับก็น่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
อืม
เนื่องจากตรงนั้นเนี่ยไม่ได้มีอะไร ตรงจุดที่เกิดเหตุนะครับไม่ได้มีเรียกว่าเป็นจุดที่ปรุงแต่งหรือมีคนอยู่อาศัย
ครับ ครับ
นะครับก็สันนิษฐานเบื้องต้นว่าอาจจะเป็นส่วนของ ไฟฟ้าลัดวงจร
ครับ
ความเสียหายมูลค่าความเสียหายอยู่ประมาณเท่าไหร่
ความเสียหายในส่วนของเนื่องจากเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับก็ส่วนบนนี้ก็อาจจะยุบตัวมันก็ค่อนข้างจะวิบัติครับตรงนั้นต้องรื้อออกนะครับต้องรื้อออก
อืม
ครับต้องรื้อออกส่วนที่เป็นโครงเหล็กนะครับ
มูลค่าเสียหายประมาณเท่าไหร่ครับมูลค่าตีได้ไหมครับเจ้าของ
เบื้องต้นก็น่าจะสัก
หลัก
หลักล้านนะครับหลักล้านนะครับหลักล้าน
หลักล้านนะฮะ
ในส่วนที่เกิดเหตุเป็นตัวบ้านที่โชว์เฉยไม่ได้เกี่ยวกับ ให้บริการทางด้านอาหาร ส่วนใหญ่ร้านเราจะเป็น ข้างนอกซะส่วนใหญ่ครับอาคารตัวนั้นไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
ครับ อ๋อ
แค่ที่แต่งหน้าที่ แต่งชุดของนักแสดงคอสตูมแค่นั้นเองครับ
อืม คือโดยปกติก็ผู้ใช้บริการก็จะไม่ได้เข้าไปอยู่ในส่วนนี้
ไม่ครับไม่เลยในส่วนนั้น
แต่เหมือนกับว่าเป็นวิวประกอบในการ
ใช่ครับ
ให้กลมกลืนไปกับ
ครับเป็นบ้านโชว์ครับเป็นบ้านโชว์โชว์ส่วนหน้าแต่ว่าข้างในจะเป็นเก็บ
โดยรวมของร้าน เป็นบ้านโชว์เฉยๆ อืม
พวกชุด costume ทั้งหลายครับ
อืม
ครับ
หลังเหตุจากเหตุการณ์นี้ช่วยให้ความมั่นใจประชาชนยังไงบ้าง
ก็ คือถ้าตอนนี้นักท่องเที่ยว ก็ยังเข้าได้เหมือนเดิมครับ
ครับ
ก็ในส่วนนั้นเราจะปิดกั้นให้มิดชิด
อือฮึ
แล้วก็ความปลอดภัยก็จะเริ่มทำนะ ก่อนหน้านี้ก็เริ่มนะครับ ตอนนี้กำลังรื้อถอนในส่วนที่เป็นอันตรายออก
อืม
แล้วก็จะกั้นให้เรียบร้อย ตามมาตรฐานของทางเขตแนะนำมาครับ
ครับ และในส่วนอื่นนะฮะตัวอาคารหลังอื่นจะเพิ่มมาตรการ การระมัดระวังอย่างไรบ้างครับ
ตัวอาคารหลังอื่นตอนนี้ ทางเราก็จะเพิ่มเข้มงวดคือให้รปภ ให้เยอะที่สุดในเวลาที่เราปิดทำการ
อืม
นะครับเราก็จะ ไม่เราจะมาปิดประตูเราก็จะเพิ่มการตรวจตาให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นครับ
ครับครับพี่ครับ โอเค
ขอบคุณครับ หันหน้ามาหันหน้ามาโอเค
ได้
เท้าดิเท้าพอแล้ว